ต้องค่อยๆนะครับพลาดไม่ได้นะครับแถวนี้มีสติตลอดเวลานะครับ โอ้ย อ๋อ ขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหว โอ้โห เขาสงครามนะครับสงครามคอมมิวนิสต์นะครับคอมมิวนิสต์อยู่นู่นแล้วก็ทหารไทยก็อยู่ฝั่งนู่นนะครับก็ยิงปืนใหญ่กันไปใส่ฐานทัพคอมมิวนิสต์นะครับคอมมิวนิสต์ก็ สวัสดีครับโดยในคลิปนี้ผมก็จะนี่เลยขับรถขึ้นไอ้เขาลูกนี้นะครับซึ่งเป็นเขาที่ สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งบนดอยนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ โดยเส้นทางมันก็จะวิบากหน่อยๆนะครับโดยมันจะเลี้ยวซ้ายไปทางแคบๆเล็กๆตรงนี้ โอ้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ระวังเนี่ยล่วงได้เลยนะครับ ล่วงนี่แย่แน่นะครับตรงนี้ แล้วก็มันชันมากนะครับ โอ้โห และที่ที่ผมจะขึ้นไปก็คือไปข้างหน้านี้แล้วก็ไปโค้งไปนู่นเลยนะครับไอ้ตรงที่ ตรงนู้นนะครับนี่ต้นไม้เขียวๆตรงนู้นเลยไม่รู้ว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับผมชี้ไปตรงนี้นะครับ ไปต่อเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าหญ้าไม้กวาดนะครับ ตรงนี้ ซึ่งเราต้องมีสติตลอดเวลานะครับ ห้ามพลาดแม้แต่นิดเดียวนะครับ พลาดปุ๊บนี่ลงข้างทางเลยนะครับ เลยผมก็จะขับเบาๆอย่างเดียวนะครับ ไม่กล้าซิ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะสัก 10-20 เองนะครับ ความซิ่ง ได้อยู่แล้วนะครับ แถวนี้ โอ้ ไม่รู้ว่ามันจะไปได้ถึงตรงไหนกันแน่นะครับ โอ้โห และแค่อยู่ตรงนี้ก็เห็นพวก ภูเขาอะไรอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เห็นพระอาทิตย์อยู่บนยอดเขานู่นด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงสูงแล้วพอสมควรนะครับ ขึ้นจากข้างล่าง เกือบถึงลำห้วยนู่นเลยนะครับ ถนนข้างล่างนู่น โอเค เดี๋ยวจะลองไปข้างหน้าอีกสักหน่อยนึงดูนะครับ ว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับ เห็นเป็นไร่ข้าวของชาวบ้านนะครับ โอ้ โอเคไปต่อ โอ้แถวนี้ก็ชันพอสมควรนะครับ ซึ่งคิดว่าอาจจะสุดตรงนี้นะครับผมว่า เดี๋ยวจะลองขับรถเล่นบริเวณไร่ตรงนี้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห ซึ่งไม่มีทางแล้วนะครับตรงนี้มันก็จะชันๆแบบนี้แต่ว่าก็ยังพอขับได้นะครับ แต่ว่ามันต้องเป็นล้อวิบากนะครับถ้าไม่งั้นนี่แย่แน่นะครับ โอ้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 โห จะไปได้ถึงไหนกันล่ะเนี่ย โอ้ชันแบบนี้เลยนะครับ โอ้และตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นพวก ดอกหญ้าอะไรนั่นแล้วนะครับ ซึ่งมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะมาถึงแค่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแบบหวาดเสียวเลยทีเดียว โอ้ติดติดติด อ๋อ ขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหว โอ้โห ขึ้นไหวหรือเปล่าโอ้ไหวได้ไหวไหวโอ้โหโอ้โห โอ้โห สุดยอด โอ้โห โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวต้องจอดตรงนี้ก่อนชมพระอาทิตย์ขึ้นก่อนดีกว่านะครับ แต่พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห โอ้ แจ๋วไปเลยนะครับ ซึ่งขึ้นเขาที่สูงมาก ด้วยภูเขาลูกนี้เนี่ยคือ จะมียอดเขาที่สูงที่สุดบนดอยแห่งนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมก็มาตั้งแต่นู่นเลยนะครับยังไม่สว่างครับมาจากบ้านแล้วก็มาถึงข้างล่างนู่นก็เมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ขับขึ้นมานะครับตอนนี้แสงแดดก็อยู่บนนู่นเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โห เดี๋ยวรอบๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรถคันนี้เนี่ยก็มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นก็คือด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นเลยอยู่บนยอดเขานู่นนะครับ แล้วก็ยอดเขาที่สูงที่สุดเนี่ยผมบอกก็คือตรงนู้นนะครับตรงนู้นเลย โดยก็มีเรื่องเล่าด้วยนะครับยอดเขาลูกนี้เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวดับเครื่องรถ มอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับมันเสียงดังนะครับ โอ้โห ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แจ๋วเลยนะครับ โอเคและไอ้เรื่องเล่ายอดเขาลูกนั้นเนี่ยก็คือ สมัยที่เขาสงครามนะครับสงครามคอมมิวนิสต์นะครับคอมมิวนิสต์อยู่นู่นแล้วก็ทหารไทยก็อยู่ฝั่งนู่นนะครับก็ยิงปืนใหญ่กันไปใส่ฐานทัพคอมมิวนิสต์นะครับคอมมิวนิสต์ก็ ไม่มีพวกปืนใหญ่อะไรที่ใหญ่ขนาดนั้นนะครับแต่กองทัพไทยมีนะครับแล้วก็รบไปรบมาหลังจากนั้นเนี่ย คอมมิวนิสต์ก็แพ้ไปนะครับแล้วก็เขาจะมาตั้งธงชาติไทยอยู่บนยอดเขาลูกที่สูงที่สุดตรงนั้นเลยนะครับแต่ว่า เขาหารือกันยังไงไม่รู้นะครับไปไปมาๆเขาไม่ตั้งแล้วนะครับ พวกผมทุกวันนี้ก็ยังเรียกไอ้ยอดเขาลูกนั้นว่า เขาที่จะเอาธงชูนะครับแต่ว่าก็ยังเรียกอย่างนั้นนะครับแต่เขาก็ไม่เอามาตั้งสักทีนะครับก็คิดว่าน่าจะ ไม่ตั้งแล้วนะครับ ก็ไอ้เขาลูกนี้ก็มีเรื่องเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ไอ้เขาลูกที่สูงที่สุดเนี่ยตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ยผมจะขึ้นทุกอาทิตย์เลยนะครับโอ้โหขึ้นเหนื่อยมากนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เพราะตอนนั้นเนี่ยพ่อผมจะปล่อยวัวไปทั่วในป่านี่เลยนะครับ พวกผมเต๋าจง พวกผมก็มาขึ้นยอดเขามาหาวัวอะไรอยู่แถวๆนี้นะครับ ป่าแถวนี้ผมคุ้นเคยดีนะครับมาตั้งแต่เด็กนะครับ เมื่อก่อนนู้นเนี่ยมันก็จะ เป็นป่ามากกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับชาวบ้านก็ทำไร่บ้างนิดนิดหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ทำเยอะขึ้นนะครับ ทำมาประมาณโอ้10 กว่าปี20 ปีแล้วนะครับ บนนี้ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็นั่งพักบนนี้ ให้แบบหายเหนื่อยกันละกันนะครับขับรถแค่นี้ก็เหนื่อยได้เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่นี่ก็มีพวกเสียงนกอะไรร้องกันเต็มอยู่ในลำห้วยเลยนะครับ โอเคแล้วผมก็นั่งพักมาสักพักหนึ่งนะครับ10 กว่านาทีได้นะครับตอนนี้แดดก็แรงขึ้นกว่าเดิมเมื่อกี้นะครับโอเคครับผมก็จะขับรถไปทางเดิมตรงนี้แล้วก็จะเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งนะครับที่มันจะยากลำบากกว่าทางขึ้นเมื่อกี้นี้อีกนะครับซึ่งมันต้องคอยดูนะครับซึ่งทุกคนต้องคอยดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห โอ้ เกิดอะไรขึ้น โอ้ และในตอนนี้ผมก็เลี้ยวมาอีกทางหนึ่งแล้วนะครับซึ่งมันค่อนข้างชันและแคบอันตรายเลยนะครับเส้นทางนี้ ต้องค่อยๆนะครับพลาดไม่ได้นะครับแถวนี้มีสติตลอดเวลานะครับ โอ้โอ้โอ้ย โอ้โหนี่เลยสมมุติว่าพลาดนี่ลงนี่ไปนู่นเลยนะครับดิ่งไปเลยนะครับ แต่อย่าไปสมมุติเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นจริงนะครับ ต้องมีสตินะครับสติสติ นี่มันใช่ทางรถหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยนะครับมาแบบว่า แต่ดูแล้วมีร่องรอยนะครับแต่เหมือนเขาไม่ได้มาเป็นปี2ปีแล้วนะครับ ซึ่งมันแคบมากนะครับแล้วก็มันชันมาก ตรงนี้เนี่ยยังไม่ค่อยชันนะครับ ข้างล่างเนี่ยเหมือนว่ามันจะชันกว่า โอ้โห นี่เลย โอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โอ้ย โอ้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 ย โอ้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  โอ้โห แล้วก็รอดนะครับ โอ้โห รถดับเลย ขับรถแต่เหนื่อยนะครับโอ้โห เหนื่อยกว่าแบบขับรถทุกครั้งเลยนะครับครั้งนี้ โอเคคลิปนี้ก็จะง่ายๆเพียงเท่านี้เลยนะครับพาทุกคนขึ้นเขาจากฝั่งนู้นนะครับขึ้นไปนู่นแล้วก็ลงมาอีกที่หนึ่งตรงนี้เลยนะครับทางนี้สุดแย่เลยนะครับถ้าหน้าฝนเนี่ยเช้าๆแบบนี้เนี่ยมาไม่ได้นะครับแต่นี่เป็นหน้าร้อนน้ำค้างก็เลย น้อยแล้วก็แทบจะไม่มีน้ำค้างนะครับถ้าหน้าหนาวเนี่ยน้ำค้างลงเนี่ยตอนเช้ามาเนี่ยมันจะลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยนะครับเบรกยังไงมันก็สไลด์ไปเลยนะครับ แล้วก็ยิ่งหน้าฝนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับแม้จะใส่โซ่ล้อดีระดับ ที่หนึ่งของโลกเลยไปไม่ได้แน่นอนครับผมเชื่อเลยนะครับ หรือใครไม่เชื่อก็ลองมาทดสอบดูนะครับ แล้วก็เขาลูกนี้สูงที่สุดบนดอยแห่งนี้โอเคคลิปนี้ก็จบง่ายๆเพียงเท่านี้เลยนะครับก็พาทุกคนไปขับรถ ขึ้นเขาแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับคลิปนี้ ก็กลับบ้านแค่นั้นเองนะครับ <coughs> ไม่รู้สตาร์ทรถติดอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้ติดอยู่ โอเคลาไปเลยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วนะครับ